สวัสดีครับ แฟนสิงห์บลูทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่เรื่องเล่าสิงห์บลู วันนี้วันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เราจะมาสรุปรายงานเกมคาราบาวคัพรอบก่อนรองชนะเลิศ ที่เชลซีบุกไปเอาชนะคาร์ดิฟซิตี้ สามต่อหนึ่ง ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศได้สำเร็จ แม้จะเป็นเกมที่ต้องออกแรงเยอะกว่าที่หลายคนคาดไว้ เกมนี้เอนโซ มาเรสกาเลือก rotation ทีมเกือบยกชุด จากเกมพรีเมียร์ลีกที่ชนะเอเวอร์ตันเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ฟิลิป ยอร์เกนเซนได้ลงเฝ้าเสาต่อเนื่องในบอลถ้วย แนวรับประกอบด้วย จอช อาเชมปง โทซิน อาดาราบิโยโย เบอร์นัว บาเดียชิล และจอเรล ฮาโต แดนกลางใช้มอยเซส caicedo เป็นกัปตันทีม จับคู่กับอันเดร ซานโตส แนวรุกมีไทริก จอร์จ ฟาคุนโด บัวนานอตเต้ และเจมี่ กิตเทนส์ คอยสนับสนุนมาร์กกิลหน้าเป้า ฝั่งคาร์ดิฟซิตี้จ่าฝูงลีกวัน ลงเล่นด้วยความมั่นใจต่อหน้าแฟนบอลในบ้าน และต้องบอกว่าช่วงครึ่งแรกเจ้าบ้านทำได้ดีกว่า เกมค่อนข้างอึดอัด โอกาสจะแจ้งมีไม่มาก คาร์ดิฟอาศัยพลัง ความดุดัน และการเข้าปะทะกดดันเชลซีได้ดี โอกาสใกล้เคียงที่สุดของครึ่งแรกเป็นของคาร์ดิฟ จากลูกเปิดที่ฉลับเปลี่ยนทาง ซึ่งฟิลิป ยอร์เกนเซนต้องใช้ปฏิกิริยาที่ยอดเยี่ยม พุ่งปัดบอลออกไปได้อย่างหวุดหวิด ขณะที่โอกาสดีที่สุดของเชลซีมาจากนาทีที่ สามสิบ มอยเซส caicedo แทงทะลุช่องให้มาร์กิลหลุดเข้าไปยิงด้วยซ้ายจากมุมแคบ แต่นาธานทรอตผู้รักษาประตูเจ้าบ้านเซฟไว้ได้ด้วยเท้า ครึ่งแรกจบลงแบบไม่มีสกอร์ และเป็นครึ่งแรกที่ต้องยอมรับว่าเชลซียังหาจังหวะเข้าทำที่ต่อเนื่องไม่ได้ มาเรสกาจึงตัดสินใจแก้เกมทันทีในช่วงพักครึ่ง ด้วยการส่งอาเลฮันโดร Garnacho และ joaopedro ลงสนาม แทนไทริก จอร์จ และมาร์กิล พร้อมขยับตำแหน่งของกิตเทนส์ไปยืนฝั่งขวา การเปลี่ยนแปลงนี้ส่งผลชัดเจน รูปเกมของเชลซีดีขึ้น มีความเร็วและความเด็ดขาดในพื้นที่สุดท้ายมากขึ้น ในนาทีที่ ห้าสิบสาม บัวนานอตเต้แย่งบอลได้จากแดนกลาง ก่อนลากขึ้นมาและจ่ายเรียดให้ Garnacho ยิง แต่ยังติดเซฟทรอต อย่างไรก็ตามเพียงไม่กี่นาทีถัดมา ความได้เปรียบก็เกิดขึ้นจริง นาทีที่ ห้าสิบเจ็ด บัวนานาเต้อ่านเกมได้อย่างเฉียบขาด ตัดบอลจากแนวรับคาร์ดิฟที่จ่ายบอลพลาด ก่อนจ่ายออกซ้ายให้ Garnacho ที่แต่งหนึ่งจังหวะแล้วยิงเสียบมุมไกลอย่างเฉียบขาด เชลซีขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์ และนี่คือจังหวะที่เปลี่ยนโมเมนตัมของเกมอย่างแท้จริง
หลังจากนั้นเชลซีเริ่มเล่นด้วยความมั่นใจ บูนานอตเต้มีโอกาสยิงโค้งเกือบเสียบสามเหลี่ยม แต่ทรอตยังช่วยคาร์ดิฟไว้ได้ ขณะที่มาเรสกาเสริมความสดด้วยการส่งเปโดเนโตและมาโลกุสโตลงสนามในช่วงกลางครึ่งหลัง อย่างไรก็ตาม คาร์ดิฟไม่ยอมแพ้ง่ายๆ และความมุ่งมั่นของพวกเขาก็ได้รับผลตอบแทน ในนาทีที่ประมาณ เจ็ดสิบห้า เพอร์รี่ เอ็นจี เปิดบอลจากฝั่งขวาให้เดวิดเทิร์นบูโหม่งพุ่งเสียบมุมบนอย่างเด็ดขาด ตีเสมอเป็น หนึ่งต่อหนึ่ง และทำให้เกมกลับมาตึงเครียดอีกครั้ง ในช่วงเวลานั้นเกมดูเหมือนจะไหลไปสู่การดวลจุดโทษ แต่เชลซีก็ตอบสนองได้อย่างรวดเร็ว นาทีที่ แปดสิบสอง joaopedro และอังเดรซานโตสประสานงานกัน ก่อนบอลจะมาถึงเปโดรเนโตที่ยิงทันที บอลแฉลบแนวรับเล็กน้อย เปลี่ยนทางเข้าประตู เชลซีกลับขึ้นนำ สองต่อหนึ่ง ช่วงท้ายเกมเชลซีเล่นด้วยความนิ่ง คุมจังหวะและรอโอกาสสวนกลับ และในนาทีที่ เก้าสิบสาม การันตีชัยชนะก็เกิดขึ้น joaopedro ยกบอลข้ามกองหลังให้ Garnacho หลุดเข้าไปยิงอย่างเฉียบขาด เป็นประตูที่ สอง ของเขาในเกมนี้ ปิดกล่องให้เชลซีชนะ สามต่อหนึ่ง ชัยชนะนัดนี้ทำให้เชลซีผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศคาราบาวคัพเป็นครั้งที่ สิบเจ็ด ในประวัติศาสตร์สโมสร และเป็นรอบรองชนะเลิศครั้งที่ หกสิบสาม โดยรวม ถือเป็นอีกก้าวสำคัญของทีมภายใต้การคุมทีมของเอนโซ มาเรสกา หลังจบเกมเชลซีจะรอการจับสลากรอบรองชนะเลิศ ซึ่งจะมีขึ้นหลังเกมนิวคาสเซิลพบฟูแล่ม ส่วนโปรแกรมถัดไปของสิงห์บลูคือการบุกไปเยือนนิวคาสเซิลในศึกพรีเมียร์ลีกวันเสาร์นี้ ซึ่งจะเป็นเกมสุดท้ายก่อนเข้าสู่ช่วงคริสต์มาส
หลังจบเกม เอนโซ มาเรสกาย้ำชัดว่า ชัยชนะนัดนี้ทำให้เขารู้สึกภูมิใจในตัวลูกทีมเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะในบริบทของฟุตบอลถ้วย ที่ทีมจากลีกที่ต่ำกว่า มักสร้างปัญหาให้ทีมใหญ่ได้เสมอ มาเรสกากล่าวว่า นี่คือเกมประเภทที่ทำให้ผมหลงรักนักเตะมากยิ่งขึ้น เพราะคุณไม่มีทางรู้เลยว่ามันง่ายแค่ไหนที่จะสะดุดล้ม เกมแบบนี้เป็นเกมที่อันตรายมาก ทุกฤดูกาลจะมีทีมจากพรีเมียร์ลีกที่แพ้ให้กับทีมจากลีกวันหรือลีกทู เขาชี้ให้เห็นว่าคาร์ดิฟเป็นทีมที่มีการจัดการที่ดี โดยเฉพาะเวลาที่ไม่ได้ครองบอล คาร์ดิฟเป็นทีมที่มีการจัดการที่ดีมาก เมื่อพวกเขาไม่ได้ครองบอล พวกเขามีความดุดันสูง และเราคาดหวังความยากลำบากนี้ไว้ตั้งแต่ครึ่งแรก หนึ่งในประเด็นสำคัญที่มาเรสกาเน้นคือ การจัดทีมในเกมนี้ ซึ่งมีผู้เล่นหลายคนที่ไม่ค่อยได้ลงสนามอย่างสม่ำเสมอ เขากล่าวว่า เรารู้ว่าไทริกจอร์จไม่ได้เล่นมากนัก กิวก็ไม่ได้เล่นมากนัก บูนานอตเต้เช่นกัน นักเตะเหล่านี้ต้องการเวลาในสนามเพื่อปรับตัว เขายอมรับว่าครึ่งแรก เชลซีสร้างโอกาสได้ไม่มากนัก แต่เป็นสิ่งที่ทีมคาดการไว้แล้ว ครึ่งแรกเราทำได้ดีมากในตอนที่ไม่ได้ครองบอล แม้จะสร้างโอกาสได้ยาก แต่เรารู้ว่ามันจะเป็นแบบนี้อยู่แล้ว การเปลี่ยนแปลงสำคัญเกิดขึ้นในครึ่งหลัง เมื่อมาเรสกาปรับเกม และส่งตัวสำรองที่มีประสบการณ์มากขึ้นลงสนาม ซึ่งส่งผลให้รูปเกมของเชลซีดีขึ้นอย่างชัดเจน ครึ่งหลังเราเปลี่ยนแปลงและเล่นได้ดีขึ้น เราสมควรเป็นผู้ชนะในเกมนี้ หลังเสียงนกหวีดสุดท้าย ชื่อของเอนโซ มาเรสกาถูกแฟนบอลเชลซีที่เดินทางมาเชียร์ร้องตะโกนด้วยความภาคภูมิใจ ซึ่งเจ้าตัวยอมรับว่าเป็นช่วงเวลาที่มีความหมายอย่างมากสำหรับเขา ผมมีความสุขที่เราจะได้เล่นในรอบสี่คนสุดท้ายอีกครั้ง นี่คือสิ่งที่แฟนๆ สมควรได้รับ มันเป็นช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยม และผมรู้สึกซาบซึ้งใจมาก อย่างไรก็ตาม มาเรสกาแสดงให้เห็นถึงมุมมองที่เป็นจริงของฟุตบอล ผมพูดหลายครั้งแล้วว่า การสนับสนุนมีอยู่เสมอ แต่เราทุกคนรู้ว่าเมื่อคุณไม่ชนะ แฟนบอลก็ย่อมไม่มีความสุข ก่อนจะปิดท้ายด้วยความภาคภูมิใจในตัวลูกทีม ตอนนี้คุณนึกภาพไม่ออกเลยว่า ผมมีความสุขกับนักเตะมากแค่ไหน นี่คือรอบรองชนะเลิศอีกรายการสำหรับพวกเขาสำหรับแฟน และสำหรับทุกคนที่เกี่ยวข้องกับสโมสร นี่คือเสียงสะท้อนหลังเกมของเอนโซ มาเรสกาที่ไม่ใช่แค่ความยินดีกับชัยชนะ แต่ยังสะท้อนถึงความเชื่อมั่นในขุมกำลัง และทิศทางของเชลซีในฤดูกาลนี้อย่างชัดเจน
จากนั้นเอนโซ มาเรสกาก็ได้อัปเดตเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บของนักเตะ ก่อนเข้าสู่ช่วงโปรแกรมโหดในเทศกาลปลายปี โดยมาเรสกายืนยันข่าวร้ายว่า estevao วิลเลียน ปลีกดาวรุ่งชาวบราซิล ที่ไม่มีชื่อในเกมคาราบาวคัพนัดนี้ เนื่องจากมีปัญหาอาการบาดเจ็บบริเวณกล้ามเนื้อ และจะไม่พร้อมสำหรับเกมพรีเมียร์ลีกนัดถัดไป ที่เชลซีต้องบุกไปเยือนนิวคาสเซิลในวันเสาร์นี้ มาเรสกาให้สัมภาษณ์กับ football ดอทลอนดอนเมื่อเขาถูกถามถึงสาเหตุที่ estevao หลุดจากทีมว่า เขามีปัญหาเล็กน้อย เป็นปัญหาเกี่ยวกับกล้ามเนื้อ เขาจะไม่พร้อมสำหรับเกมกับนิวคาสเซิลและเราจะรอดูสถานการณ์ในเกมถัดไป แม้จะถูกระบุว่าเป็นอาการบาดเจ็บเล็กน้อย แต่จังหวะเวลาของปัญหานี้ถือว่าน่ากังวลสำหรับเชลซีไม่น้อย เนื่องจากทีมกำลังจะเข้าสู่ช่วงโปรแกรมแข่งขันถี่ ทั้งในพรีเมียร์ลีกและบอลถ้วย ซึ่งต้องอาศัยขุมกำลังที่สมบูรณ์และการ rotation อย่างต่อเนื่อง estevao วิลเลียนวัย สิบแปด ปี ย้ายมาจากพัลไมรัสในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา และสามารถสร้างความประทับใจได้อย่างรวดเร็ว เขาลงสนามไปแล้ว ยี่สิบเอ็ด นัดในทุกรายการ ทำได้ ห้า ประตู ถือเป็นผลงานที่น่าสนใจสำหรับนักเตะอายุน้อยที่เพิ่งก้าวเข้าสู่ฟุตบอลอังกฤษ อย่างไรก็ตาม ในช่วงหลังเอนโซ มาเรสกาเลือกใช้งาน estevao อย่างระมัดระวัง โดยส่วนใหญ่จะเป็นบทบาทตัวสำรองในช่วงท้ายเกม สะท้อนให้เห็นถึงแนวคิดของกุนซือชาวอิตาเลียน ที่ต้องการดูแลสภาพร่างกาย และพัฒนาการของดาวรุ่งรายนี้ในระยะยาว มากกว่าการเร่งใช้งานหนักเกินไป
ในเกมล่าสุด ผู้เล่นอย่างเปโดรเนโตและอเลฮันโดร Garnacho ได้รับความไว้วางใจให้ลงสนามก่อน ซึ่งหาก estevao ฟิตสมบูรณ์ เขามีโอกาสไม่น้อยที่จะมีชื่อในเกมกับคาร์ดิฟ แต่สถานการณ์อาการบาดเจ็บทำให้ทีมแพทย์และสตาฟโค้ชเลือกไม่เสี่ยง รายงานจาก football ลอนดอนยังระบุอีกว่า estevao จะไม่กลับมาลงสนามจนกว่าจะผ่านเกมพรีเมียร์ลีกกับนิวคาสเซิลไปก่อน และมีความเป็นไปได้สูงว่าเขาจะฟิตทันกลับมาช่วยทีมในเกมพบกับแอสตันวิลล่าในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมนี้ สำหรับเชลซีข่าวนี้อาจไม่ใช่เรื่องใหญ่ในแง่ระยะยาว แต่ในช่วงโปรแกรมถี่เช่นนี้ การขาดตัวเลือกในแนวรุกแม้เพียงหนึ่งราย ก็อาจส่งผลต่อการจัดทีม และการบริหารพลังงานของนักเตะคนอื่นๆได้ เราต้องติดตามกันต่อไปว่า estevao วิลเลียนจะฟื้นตัวได้ตามแผนหรือไม่ และมาเรสกาจะรับมือกับสถานการณ์อาการบาดเจ็บของทีมอย่างไรในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของฤดูกาลนี้ ก่อนจบคลิปนี้อยากถามแฟนๆสิงห์บลูทุกท่าน มีความเห็นอย่างไรบ้างครับ กับรูปเกมและผลการแข่งขันในนัดนี้ คอมเมนต์ความเห็นไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ